เปิดเส้นทางรักคู่รักมาราธอนคบนาน 8 ปี เป็นแฟนตั้งแต่มัธยม แม้จะไม่ใช่หนุ่มโสดแต่ดีกรีความฮอตก็ไม่แพ้ใครจริงๆสำหรับนักร้องหนุ่มสุดติสท์อย่าง เดอะทอย ทอยธันวาบุญสูงเนิน ที่ตอนนี้กำลังปลูกต้นรักกับแฟนสาวนอกวงการ ชื่อน้องเกียร์ซึ่งคู่นี้คบกันมานานมากๆ แม้จะไม่ค่อยมีโมเมนต์หวานออกสื่อ แต่ก็ยังรักหวานมั่นคงเสมอไม่เปลี่ยนแปลง ล่าสุดเดอะทอยได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการแถวนี้พี่คุม ซึ่งบางช่วงบางตอนการพูดคุยหนุ่มทอยก็ได้พูดถึงความรักกับน้องเกียร์ว่ารักกับแฟนคนนี้มา 8 ปีแล้ว ซึ่งทั้งคู่รู้จักกันมาตั้งแต่ป.1 ก่อนมาเลื่อนสถานะเปลี่ยนจากเพื่อนเป็นแฟนตอนม.5 คบกันมาประมาณ 8 ปีแล้ว ตอนนี้รู้สึกว่าแฮปปี้ดี ซึ่งหนุ่มทอยนิ่งๆเงียบๆแบบนี้ แต่เวลาอยู่กับแฟนก็มีมุมหวานบ้าง จับมือกันบ้าง รวมถึงงอนกันบ้าง ซึ่งเรื่องที่งอนกันเยอะสุดเลยก็คือไม่รอกันทำอะไรไม่พร้อมกัน เป็นอีกหนึ่งความสัมพันธ์น่ารักน่ารักที่ไม่ได้หวือหวาแต่เสมอต้นเสมอปลาย